อย่าง นี่อยู่ จอบจอบจอบ
ไปดูว่าเก็บ
เพียงกี้ดูแลผมนะครับ ดูแลผมกำลัง
โจมเอาที่อีก
อันนี้แอบมาเมืองเลยครับ แอบมาเมืองเลยครับ ลูกสาวใครทำไมถูกใจ ส่งสายตาให้กันวิ่งวิ่งวิ่งเอา เพื่อนหนาสั่น ปุยลุยแท้ คือต่างกันกับปกติแท้มือนี่แม่ปาด ปืดเพื่อน
นี่ยังของ
มันหนาคือมันคือมันยายภาพสมัยเป็นสาวเถอะ สมัยเป็นสาวรูปยายภาพเพิ่นนั่นติดอยู่ข้างเฮียนไหม ทำไมสวยจังน่ารักจัง
โอ๊ย
เพื่อน
เบิ่งแล้ว
กี่ชุดแล้วครับถ่ายได้กี่ชุดแล้วครับ กี่ชุดเมื่อกี้
เจ็ด
5 ชุด ปาดได้ยินข่าวว่ามาเป็น8 ชุด9 ชุดเล่นบ่
เอามีเธอเดียวปีเดียวมีเธอเดียวต้อง
ปีนี้เพิ่นตั้งใจครับได้พี่น้องครับเพิ่นตัดชุดมาตั้งแต่คอนสิจบปีที่แล้วพุ่นล่ะ ล่ำเรืองพี่น้องครับ ปีนี้เด้อเพิ่นสิอยู่กับพี่กับน้องแบบ
คันมื้อใดบ่ไหวก็บ่ขึ้น
เมื่อใดบ่ไหวอีหลีก็จังว่ากันเนาะลูกแม่นบ่ล่ะศูนย์หน้าครับพี่น้องครับต้องยิงประตู สิไปแล่นขึ้นแล่นลงแล่นก็บ่ได้เด้เพราะศูนย์หน้าต้องมีหน้าที่ยิงประตูต้องมันก็มีเป็นแบ็คกองกลางเป็นธรรมชาติเป็นธรรมดาครับเหมือนผมเปรียบถึงคือนักกีฬาล่ะ ก็เหมือนกัน
เอาแล้ว
วงก็สิมีศูนย์หน้าแม่นบ่ล่ะ
แล้วพ่อคือบ่ขึ้นเนี่ย
ก็มีตัวประกอบมีตัวพระเอกนางเอกมีตัว
ฮะ พ่อโจ
แล้วก็ไล่ไปถึงคอนวอยแม่นบ่ล่ะผู้ติดตั้ง
พ่อโจให้ลาขึ้นพ่อโจคือบ่ขึ้นเนี่ย
โอ้ยพ่อกับคนบ่มีคนเมืองพ่อดอกพ่อเฒ่าแล้วคนบ่ได้มาสนใจดอก
ก็ใส่ชุดเพชรในแต่คนเฒ่าๆเขาก็ยังใส่
พ่อก็บ่แม่น คนดังใส่สุเพชรจังได๋แต่บ่มีมาไล่มันสิขึ้นไปได้จังไดเนาะ
ก็ขึ้นไปแน่มันบ่เชื่อแล้วบ่มีมาได้แหละก็ยังขึ้น
เอา